โอเคครับ สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้เนี่ยพี่กบก็จะมาปล่อยของกันอีกแล้วนะครับ กับ ตัวอย่างข้อสอบออนไลน์ของ organic chemistry ภาค Final นะครับ ของนิสิตม.เกษตรนะครับ ตัวนี้ สำหรับข้อสอบออนไลน์เนี่ยนะครับ พี่ว่า Organic เนี่ยมันง่ายกว่า Gen Chem นะ เนื่องจากว่ามันมีเวลาที่ให้ทำค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เทอมล่าสุดเนี่ยอาจารย์ก็อาจจะเปลี่ยนระบบไปแล้วนะครับ อาจจะสอบเป็นบทต่อบทเลย ไอ้แบบเนี้ยก็อาจจะไว้ใช้ในเทอมถัดไปได้นะครับ อาจจะเป็น Edu Farm หรืออาจจะเป็นข้อสอบที่เขียนอยู่ในชีตจริง ซึ่งเทอมต่อไปไม่มีใครรับประกันนะครับ ว่าจะสอบออนไลน์หรือว่าจะสอบแบบปกติ ดังนั้นถ้าใครสนใจเรียนล่วงหน้าเนี่ยก็ติดต่อพี่มาได้เลยนะครับ ลงเรียนก่อนมีเวลาทบทวนก่อนนะครับ ได้คะแนนดีแน่นอน เพราะว่าคลิปตะลุยข้อสอบทุกข้อเนี่ยพี่จัดเต็มนะครับ นี่ก็คือตัดแปะมาให้เลยนะ ให้รู้ว่าเป็น original นะครับ ไม่ได้มีการ make ขึ้นมา ไม่ได้มีการทำขึ้นมาเองนะครับ นี่เป็นข้อสอบจริงๆนะ อ่ะ ตอนนี้สำหรับข้อสอบข้อนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการเขียนกลไกนะครับ แต่เนื่องจากว่าเวลาเราทำข้อสอบออนไลน์เนี่ยนะ อาจารย์เนี่ยเขาจะไม่มีกระดาษให้เราเขียนถูกต้องว่า มันจะเป็น choice นะครับ มันจะเป็น choice ซึ่งอาจารย์ก็จะเขียนกลไกมาให้ แล้วก็โหวสารที่ต้องการหาออกมา แล้วก็ให้เราตอบว่าสาร A คืออะไร B คืออะไร โดยการเอาตัวเลข ของโครงสร้างด้านล่างเนี่ยไปตอบนะครับ ไปตอบในช่องไหน นี่ไง ช่องข้างล่างเนี่ยครับ สาร A คืออะไร B คืออะไร จริงๆแล้วตรงนี้มันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะ มันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ พอดีว่าภาพมันจะเบลอๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตัดแปะมา อ่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยการที่จะทำโจทย์ข้อนี้ได้เนี่ยนะครับ เราจะต้องเขียนกลไกให้เป็นก่อน มันก็ใช้หลักกลไกพื้นฐานนั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลไกไหนเนี่ย เราก็จะทำได้หมดนะครับ ซึ่งกลไกพื้นฐานเนี่ยพี่ก็สอนอยู่แล้วในคอร์สหลักนะครับ มีเทคนิคให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ อย่างแรกเขาบอกว่า เราจะหาสาร A ได้อย่างไร เราก็ต้องไล่กลไกมาก่อนนะครับ O เอาคู่อิเล็กตรอนไปรับโปรตอนกลายเป็น OH บวกตรงนี้นะครับนี่แล้วกลายเป็นสารตัวนี้ออกมา ตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องก็คงเดิมเอาไว้ แล้วตัวเนี้ยเกิด resonance นะครับ นี่เกิด resonance กลายเป็นสาร A ถามว่า A คืออะไร อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าจากตัวเนี้ยกลายมาเป็น A เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงลูกศรตรงไหนบ้าง ซึ่ง resonance ตรงเนี้ยมันคือคล้ายๆกับการเกิด enol form นะครับคล้ายๆกับการเกิดพวก enol form นะ แต่มันอาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับ enol นะ enol form ตัวนี้ ปฏิกิริยาที่เกิดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพี่ขอขยายนิดนึง นี่ เนาะให้มันตัวโตๆนะครับ น้องจะได้เห็นลูกศร นี่นะครับ สำหรับตัวที่เกิดเนี่ยนะ ขั้นแรกเนี่ยพันธะคู่มันจะคืนคู่อิเล็กตรอนให้กับ O นะครับ ย้ำนะพันธะคู่คืนคู่อิเล็กตรอนให้กับ O เวลาที่เราจะลากลูกศรเนี่ยเราจะต้องลากลูกศรออกจากกึ่งกลางพันธะนะครับ แล้วก็ชี้ไปที่ O นะครับไม่ใช่ว่าเราจะลากตรงไหนก็ได้นะน้องต้องลากจากกึ่งกลางพันธะนะครับแล้วก็ชี้ไปที่ O นะครับ ลากจากด้านนี้ไปก็ได้นะอาจจะเป็นด้านซ้ายก็ได้นะครับเราก็จะได้สารตัวนี้ออกมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ ไอ้ส่วนด้านขวาเนี่ยไม่เกี่ยวข้องก็คงเดิมเขาเอาไว้นะครับ นี่ ส่วนด้านนี้ก็ ไอ้ตัวนี้คือคู่อิเล็กตรอนเดิมของมันนะครับ คือคู่อิเล็กตรอนคู่นี้ของมันพอมันคืนมาปั๊บนี่ มันก็จะได้คู่อิเล็กตรอนตัวใหม่ออกมานะครับ ใช้เป็นสีนี้แล้วกันนี่สีน้ำเงิน เห็นป่ะเนี่ยคือสีน้ำเงินเนี่ยก็คือคู่อิเล็กตรอนที่ได้คืนมาจากเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้เรามาเช็คประจุกันว่าไอโครงสร้างเนี้ยมันจะต้องขึ้นประจุอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยไอ O ด้านบนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะว่ามันได้รับคู่อิเล็กตรอนจากพันธะมาถามว่าประจุของมันจะกลายเป็นอะไรเนี่ยพี่มีวิธีคิดให้นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูกันนะครับว่า O เนี่ยมันจะต้องติดประจุอะไรนะครับมันก็มีวิธีคิดง่ายๆอย่างนี้นะครับก็คือ ถ้าเกิด O เนี่ยนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย1พันธะนี่ O มี1พันธะนะครับให้ติดประจุลบนี่จำไว้นะครับ O มี1พันธะติดประจุลบ ต่อไปถ้าเกิด O มี2พันธะนะครับ O มี2พันธะนี่ไม่ต้องติดประจุนะครับ O มี2พันธะไม่ต้องติดประจุนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า O เนี่ยมันดันมี3พันธะ ยังไงครับ O 3พันธะเนี่ยก็คือให้ติดประจุ บวกนะครับ โดย การนับพันธะเนี่ยเราก็จะนับแค่เส้นกับไฮโดรเจนพอนะครับคู่อิเล็กตรอนเราไม่คิดนะ ย้ำนะครับการนับพันธะเนี่ย เราจะนับแค่ ไฮโดรเจน กับเส้นของพันธะพอนะครับ ดังนั้นเนี่ย เรามาดู O ตัวนี้ O ตัวเนี้ย มันถือว่ามันมีกี่พันธะ ไฮโดรเจนนับเป็น1พันธะเส้นก็นับเป็น1พันธะคู่อิเล็กตรอนไม่คิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นไฮโดรเจน1เส้น1รวมกันเป็น2พันธะเพราะฉะนั้น2พันธะเนี่ยต้องติดไหมครับ2พันธะไม่ต้องติดประจุถูกต้องไหม เพราะฉะนั้น O ตัวนี้ก็เลยไม่ต้องติดประจุนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่อีกจุดหนึ่งคือคาร์บอนนี่คาร์บอนตรงมุมเนี้ยเขาเรียกว่าคาร์บอนถูกต้องไหม มุมเนี้ยคาร์บอนนะครับ คาร์บอนเนี่ยเกี่ยวข้องกับกลไกเพราะว่าคาร์บอนเนี่ยมันคืนพันธะไปให้กับ O ดังนั้นเนี่ยเราต้องคิดประจุของมันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลักการคิดประจุของคาร์บอนเนี่ยคิดยังไงคิดง่ายๆ 1. คาร์บอนเนี่ยถ้าเกิดมี4พันธะ นะครับคาร์บอน4พันธะ จะ ไม่ติดประจุนะครับนี่คาร์บอนมี4พันธะไม่ติดประจุ แต่เมื่อใดก็ตามคาร์บอนแขนขาดหรือว่ามี3พันธะเนี่ย อันนี้ให้ติดประจุบวกนะครับ ส่วนคาร์บอนประจุลบเราจะไม่ค่อยเจอเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คาร์บอนตรงมุมเนี้ยเท่ากับว่ามันมีแค่3พันธะอันนี้เป็นเส้นที่1อันนี้เส้นที่2อันนี้เส้นที่3ย้ำนะครับคาร์บอนตัวนี้มี3พันธะอันนี้เส้น1เส้น2เส้น3ดังนั้นคาร์บอนตัวนี้มันก็เลยต้องติดประจุ บวกนะครับ ในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตรงกับโครงสร้างไหนใน choice ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอย่อก่อนปั๊บนี่ จะสังเกตเห็นว่าไอโครงสร้างตัวเนี้ยนะครับ A เนี่ย มันจะไปตรงกับ choice ที่4นี่เห็นไหมครับ คาร์บอนเนี่ยเขาไม่ได้โชว์ไงใช่ไหมคาร์บอนติดบวกแล้วก็มี OH คู่2อัน บนกับขวานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้ละว่าไอ้เจ้า A เนี่ยนะครับ ตรงกับโครงสร้างที่4แล้วก็ใส่เลข4ไปนี่ A นะตรงกับ4ต่อไปก็ไล่มาตึ๊ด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 นะครับจะหา B ทำยังไง B เนี่ยเกิดจากการที่ คู่อิเล็กตรอนที่ O เนี่ยตบกลับไปเป็นพันธะคู่พร้อมกับไล่น้ำออกไปนะครับเราจะได้ตัวนี้ออกมา นี่นะครับ เขียนตรงนี้แล้วกัน ขอลดหัวปากกานิดนึงนะครับ ก็จะได้โครงสร้างนี้มา นี่ เห็นป่ะ ไล่น้ำตัวนี้ออกไปเนี่ยตัวนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับน้ำหายไปเสร็จแล้วเนี่ยเราตวัด OET ขึ้นมาทางด้านขวาให้มันดูแขนมันสมประกอบสักนิดนึงนะครับนี่ได้ตัวนี้ ตอนนี้เรามาเช็คประจุกัน สำหรับประจุตรงนี้ คู่อิเล็กตรอนเนี่ยมันหุบกลับเข้ามากลายเป็นพันธะคู่เพราะฉะนั้นมันยังเหลืออีกคู่หนึ่งนะครับอยู่ทางด้านนี้นะ แล้ว O ตัวนี้มันจะขึ้นประจุอะไร นักก็นับดูว่า O ตัวนี้มีกี่เส้นก็มีไฮโดรเจน1เส้นแล้วก็เส้นตัวนี้อีก2เส้นรวมกันเป็น3เพราะฉะนั้น O มี3เส้นเนี่ย3พันธะให้ติดประจุอะไรครับ3พันธะให้ติดประจุอะไรตรงนี้นี่ ติดประจุบวกใช่ไหมเพราะฉะนั้น O ตรงเนี้ยมันก็เลยต้องติดประจุบวกนะครับนี่เราก็ใส่ไปปั๊บ เรียบร้อยละตอนนี้ไอโครงสร้างเนี้ยมันตรงกับ choice ตัวไหน ตรงกับ choice ตัวไหนครับ คำตอบก็คือโครงสร้างตัวนี้นะนี่นะครับรวม ET ไปด้วยนะ มันจะตรงกับ choice ตัวนี้ ปึ๊สใช่ไหมแต่เพียงแค่ว่าไฮโดรเจนเนี่ยของพี่เขียนติดของเขาเนี่ยจะเขียนยื่นออกมามันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วว่าสาร B เนี่ย ตอบหมายเลข5นะครับ เห็นไหม การเขียนกลไกเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจกับมันนะครับไม่เช่นงั้นเนี่ยน้องทำยังไงน้องก็ทำไม่ถูกนะนี่ก็เป็นลักษณะข้อสอบออนไลน์นะครับสำหรับใครที่เรียนกับพี่เนี่ยก็จะมีพวกเนี้ยแถมให้นะครับเป็นตะลุยเอ็ดดูฟาร์มเลยนะครับ